Hey, มึงจำได้ปะวะตอนที่พวกเรายกแก๊งไต่กันนะ่ะเออแม่งสมัยแต่ก่อนแม่งโคตรเถื่อนเลยวะ่ะปืนแบบไม้ัไม่ใช้เลยวิ่งมือเล่าเลยแต่สมัยนี้เม,ม่อโคตรปอดว่ะปืนไม้แม่งเสียดใช้ปุนกรเจองจ้างมันโซนังเลงกระจาะไอพี่ของแจ้ตอนไหนวะตอนนี้ใช่ไหมแม่งเดี๋ยวเจอกู แม่งมีตอนนึงนะเด็กกูแม่งไปค้ายาวะอายุแม่งตอนนั้นแม่งมาส่งให้เด็กกูดงลงุงกระเทือไปเฮียล ครับคับเลียกก่อนเลียก่อน